สวัสดีค่ะทุกคนเพิ่งกลับมาจากช้อปปิ้งเครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆก็หลายอยู่นะ คือแบบว่ามันไม่รู้จะทำอะไรข้างนอกบรรยากาศมันแบบว่ามืดครึ้มทั้งวันนะคะ มันไม่รู้จะทำอะไรก็เลยไปซื้อ อุปกรณ์ประทินความงาม <laughs> วิตามินอะไรพวกนี้ค่ะนะ ของมันต้องมีค่ะ ผู้หญิงเนาะจะไม่ใช้เลยมันก็ไม่ใช่เนาะมันก็ต้องมีต้องใช้นะ แต่ก็พยายามประหยัดมากที่สุดแล้วนะ ซื้อของที่ถูกที่สุดแล้วที่เท่าที่จะหาได้นะตอนนี้นะ มาเข้าเรื่องเนื่องจากว่าเราไม่ได้ลงคลิปมานานมากมากกว่า 6 เดือนนะ ประมาณเนี้ยเออจน YouTube อ่ะส่งจดหมายมาเตือนว่า ถ้าไม่มีการอัปเดตใด ๆ อะไรประมาณนี้ไม่มีการลงคลิปอะไรเงี้ยทาง YouTube เขาจะปิดการสร้างรายได้เรา <laughs> ทีนี้เราก็เลยพยายามลงคลิปนะคะช่องแรกที่โดนก็คือช่องของลูกช่องเล็กของลูกนะ ก็เลยพยายามลงคลิปไป แต่ว่าไม่ได้คลิปลูกนะ เพราะว่าบอกแล้วว่าจะไม่ค่อยลงคลิปเด็กเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันมีเหตุผลหลายอย่างนะคะ มันได้ไม่คุ้มเสียพูดตรงๆก็คือมันไม่ได้ไม่คุ้มเสียนะคะ กับการที่เอาลูกมาออกบนโซเชียลแต่ว่ายอดวิวเราก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรนะ มันรายได้น้อยนิดมันไม่คุ้มเสียนะคะ ผลเสียมีมากแล้วว่าคลิปที่เป็นคลิปเด็กจะมีดราม่าเยอะมาก คุณรู้ไหมว่าคลิปเด็กมีดราม่าเยอะมากค่ะนะคะเออแล้วก็อะไรก็เลยทยอยลงคลิปนะ แต่ว่า แล้วแต่นะ แต่ถ้าอยู่ที่นี่มันก็จะมีเวลาลงคลิปมากขึ้น เพราะว่ามันไม่มีเวลาทำอะไร <laughs> หมายถึงว่ามันไม่รู้จะทำอะไรเออจะพูดยังไงดีคือเนี่ยบรรยากาศข้างนอกเดี๋ยวให้ดูนะแป๊บหนึ่งตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2ค่ะ เมื่อเช้านี้แบบว่ามันขมุกขมัวยิ่งกว่านี้ เมื่อเช้าหิมะมันลง อันนี้มันเริ่มสว่างขึ้นนิดนึง แต่ว่ามันแบบมันก็สว่างได้แค่นี้บ่าย 2เห็นไหมเราก็ไม่รู้จะทำอะไร เราก็เลยไปซื้อของมานะ ไปซื้อของมาพวกวิตามินต่างๆ แบบว่าที่ว่ามันช่วยเรื่องผิวพรรณเรื่องการนอนหลับด้วยอะไรเงี้ยค่ะ หลายอย่างค่ะ เรื่องผมร่วงด้วย แล้วก็ครีมประทินความงามค่ะนะ จริง ๆ ก็ไม่อยากออกไปหรอกแต่ว่านะมันอยู่ห้องแล้วมันจิตตกอยู่บ้านอากาศแบบนี้มันจิตตกก็เลยต้องไปนะไปกับลูกชายก็เลยต้องกลับเร็วนิดนึง ถ้าไปคนเดียวก็จะนานหน่อยนะ <laughs> เพราะเราจะดูของอะไรนานมากเออทีนี้ไปกับลูกก็เลยต้องรีบกลับไปแป๊บเดียวเองนะในบรรยากาศตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วค่ะมาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างนะวันนี้ ก็จะเป็นคอลลาเจนนะ คอลลาเจน มีปัญหาเรื่องผิวพรรณนะ ที่เห็นสวยๆ นี่คือใช้แอปนะคะ <laughs> ใช้แอปเออมีปัญหาผิวพรรณนะเพราะอายุมากขึ้นก็นิดนึงนะคะ เพื่อความสวยความงามค่ะ ได้อีกตัวมันคอลลาเจนคนละตัว เราก็เลยเอามาทั้งสองตัวเลย มันก็แพงอยู่นะ แต่ว่าก็พยายามจะไม่ออกจากบ้านสัก ไม่ออกเลยก็ไม่ได้นะมันต้องออก จะพยายามไม่ซื้อของประมาณ1เดือน เพราะว่าวันนี้ใช้จ่ายไปค่อนข้างหลายตังค์หลายหลายตังค์นะคะ ตัวหนึ่งเนี่ยตกก็เกือบ400-500ประมาณ มันเท่าไหร่นะ10โอ้ย500เกือบ600นะ ตัวหนึ่งเนี่ยขวดกระปุกหนึ่งเนี่ย มัน21 on sale แล้วนะ ลดราคาแล้วนะ แต่ว่ามันก็กินได้นานอยู่นะ เราเฉลี่ยกินไงตินตัวนี้ตัวหนึ่งกินกันนั้นตัวหนึ่งเออเสริมกันไงนะเสริมกันเป็นคนละตัวคอลลาเจนคนละตัวนะคอลลาเจนมีประโยชน์มากค่ะ มีประโยชน์หลายอย่างนะ ทั้งผิวพรรณแล้วก็ระบบภายในต่างๆ พวกเนื้อเยื่อพวกกระดูกอะไรเงี้ยเออไม่กินก็ได้แต่ว่าเราอยากสวยเราก็กินนะคะความสวยไม่ได้เลย ความสวยนะ มันเป็นเรื่องที่แบบผู้หญิงเรายอมไม่ได้ แล้วก็ได้ครีมอันนี้มาเป็น L'Oreal อันนี้คือยี่ห้อถูกสุดแล้ว ที่มันแบบว่า ค่อนข้างจะมีชื่อนะ มีชื่อแต่ว่ามันถูกสุดในท้องตลาดแล้วนะที่หาได้นะตอนนี้เนาะอยู่ที่เท่าไหร่จำไม่ได้ก็ถูกสุดมันก็หลายตังค์อยู่นะ <laughs> ถูกสุดก็เกือบเกือบพันอยู่นะเออมันเป็นมอยเจอไรเซอร์ด้วยนะ มีไอตัวอะไรนะเขาบอกว่ามันช่วยเรื่องผิวกระชับอะไรประมาณนี้เออเพราะว่ามีปัญหาอายุมากมีปัญหานะผิวกระชับ มีอีกจ้ะยังไม่จบเรื่องครีมมีจะมีใหม่มีอีกตัวนี้ด้วย ครีม เรื่องผิวกระชับเหมือนกัน แต่ตัวนั้นจะมีมอยเจอไรเซอร์เราก็จะลงตัวนั้นก่อนนะเราค่อยมาลงตัวนี้เออแหมแอปนี้สวยจังเลยนะ สวยมากเลยเอออันนี้ก็เป็นสูตรกลางคืนตัวเดียวกันมั้งแต่เป็นสูตรแต่ว่าทำไมกล่องมันไม่เหมือนกันไม่รู้นะ เราพยายามหาตัวที่เป็นกลางวันของตัวนี้มันไม่มี เราก็เลยเอาตัวนี้มาแทน แต่ตัวนี้เป็นกลางคืนนะคะมีสองภาษาเห็นไหมมีภาษาฝรั่งเศสด้านนี้ ภาษาอังกฤษด้านนี้เออซื้อของที่นี่จะมีสองภาษาเด้อ special มาก <laughs> นั่นแหละตกเกือบเกือบพันอยู่นะกระปุกนึงอะหลายตังค์วันนี้เฉ่งไปหลายตังค์แล้วก็นี่เป็นตัวโทนเนอร์โทนเนอร์เขาบอกว่าเคยได้ยินว่าโทนเนอร์มันช่วยเรื่องผิวเวลาลงครีมแล้วมันจะช่วยให้ครีมเข้าไปชั้นในมากขึ้นนะเออโทนเนอร์ก็เกือบเกือบ500จ้ะเอาแก้ผ้าอีกแล้วลูกมาแล้วตัวแสบ <laughs> ตัวแสบมาแล้ววิตามิน B12 จ้ะ อันนี้รู้แต่ว่ามันดีแต่จำไม่ได้ว่าดีเรื่องอะไรลืม วิตามินอีค่ะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ เรื่องผิวพรรณนะคะ แล้วก็ลิปสติกวันนี้ได้เจอถูกกว่าวันก่อนหน่อยนึง ไปอีกร้านหนึ่งถูกกว่า เอามาสองสีเลยจ้า ชอบมาก มันออกนุดนุดชมพูชมพูนุดนุดมันเหมาะกับเรา เรารู้สึกว่า <laughs> เราคิดไปเองก็ไม่รู้นะ <laughs> รู้สึกว่ามันเหมาะกับเรา นุดนุดชมพูชมพูอะไรเงี้ย ม่วงม่วงก็ได้อยู่ แล้วก็ตัวนี้เห็นเขาโฆษณาใน TikTok มันเป็นครีมแบบว่าจาก Cover Girl อะประมาณว่าก่อนแต่งหน้าให้ลงตัวเนี้ย แล้วมันผิวมันจะเป๊ะขึ้นอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลองดูนะ เราคิดว่าเราเลือกสีถูกแล้วนะ สี medium นะ แต่ว่าไม่ถึงกับแทนนะ เพราะเราผิวไม่ได้แทนกัน ไม่ได้แทนเนาะ รู้ว่าแทน <laughs> เออบางทีมันก็ขาวบางทีมันก็แทนนะผิวเรามันผิวสองสีอะเนาะเออลองดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู อันนี้ก็อายแชโดว์ด้วยเห็นสีมันดูเข้าท่า สีแบบว่าไม่แรง สีแบบว่าไปงานไหนก็ได้อะไรเงี้ย ลองดู อันนี้ประมาณ200ถูกสุดแล้วอันเนี้ยหมดละแค่นี้ละมั้ง แล้วก็ได้หวีมาหวีหาตามหามานานหวีอันใหญ่ๆ มันจะได้แบบไม่ทำให้ผมเราขาดอะไรเงี้ยก็วันนี้ก็หลายตังค์อยู่ก็จะไม่ช็อปประมาณ1เดือนค่ะ จะทำได้ไหมไม่ออกจากบ้าน ไม่ออกจากบ้านคงทำไม่ได้ <laughs> แต่อาจจะไม่ช็อปแบบอะไรแบบพวกนี้เพราะว่ามีครบแล้ว ขาดแค่อะไรอะ Q10 ไม่กล้าซื้อมันแพง เดี๋ยวไปคราวหน้าอาจจะได้มา Q10 เพราะว่ามันช่วยเรื่องผิวมากเลยนะ Q10 เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่ไม่อยากใช้จ่ายไปมากกว่านี้มันแพงค่ะ เอ๊เสียงดังลูก Can you stop that ตามหามานานสองอัน ชุดหนึ่งแปดเออ4เหรียญมั้งถ้าเอาสองอันมันจะได้ถูกกว่า จะซื้อไปสองอัน อันเดียวก็พออยากได้อันนี้ อยากได้หวีตาห่างๆแบบนี้ค่ะ ตามหามานาน ส่วนมากมันจะเป็นหวีทีๆอันนี้ดีกว่าเออดีนะได้พกพาได้ด้วย หามานานหวีแบบนี้ หายากหาเย็นมันมีแต่เป็นด้ามแบบนี้ ใหญ่นี่แบบนี้พกพาดีนี่แหละจ้ะ เป็น vlog เล็กๆของวันนี้ค่ะ อุปกรณ์เสริมความงามค่ะอุปกรณ์เสริมความงามวิตามินทั้งหลายแหล่ลองลิปไหมลองลิปสีนี้ไหมติดผมสวยมากเลย Super Stay จาก Maybelline จ้า
Cause I
มองเห็นไหมเนี่ยไม่เห็นอีก
Huh?
อะไรลูกมองไม่เห็นอีกแต่สีมันสวยดีนะแต่มันไม่เห็นเนาะมันต้องเอาเอฟเฟกต์ออก สรุปมีสามสีแล้ว อีกสีอยู่ในกระเป๋าสีม่วง <laughs> สามสี เมืองไทยมันไม่มีสีแบบนี้ที่เมืองไทยอ่ะ เราดูหลายที่นะ แต่มันไม่มีสีแบบนี้นะ แต่ที่เนี่ยมันจะมีหลายสีให้เลือกเออมันข้อดีอย่างมันมีหลายสีให้เลือก แต่ว่าราคามันจะแรงกว่าเมืองไทยนะเออ Super Stay อันนี้มันสีออกชม nude nude นะ nude nude เอออันนี้ออกชมพู แล้วก็มีสีม่วงอีกอันหนึ่งที่บอก นี่แหละจ้ะวันนี้ <laughs> แค่นี้นะจ๊ะมาอวดช้อปปิ้งจ้ะแค่นี้นะจ๊ะ เราจะลองสองตัวนี้มันจะช่วยเรื่องผิวเราดีไหม นะอายุมากมันมีปัญหาหลายอย่างจ้ะไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ นี่แหละจ้ะ เอ